โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปนะครับในเกมนี้ครับ Power of Thor Megaway จัดกันอีกแล้วครับกับช่วงเวลา ห้าทุ่มสามสิบเก้า ครับของวันที่ สิบ เดือนสอง มาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะรอดหรือไม่นะครับ มาเป็นอีกหนึ่งเกมมาที่ผม ให้ความสนใจนะครับผมมานะฮะ เดี๋ยวดูซินะครับจะรอดหรือไม่หรือว่ายังไง นะครับผมบอกเลยต้องมีปังนะเพื่อนๆนะครับ หมุนไปดิ เขาเรียกหมุนติ้ว เขาเรียกหมุนติ้ว ชัดเจนนะได้อยู่ไปอีกที ชัดเจนนะฮะ ไปอีกที ยี่สิบสองมีมา สวยอยู่ได้เรื่อง โอเคครับไปกันต่อฮะ ดูซิว่าจะรอดหรือไม่นะครับ เคมาสวย เดินมาได้ดีแล้ว ดูดิว่าเปิดเดียวนะครับจะรอดเลยอีกหรือเปล่านะครับ แต่ผมก็อยากให้มันอย่างนั้นแหละ นะครับ ยังยังได้อยู่นะสิบเจ็ดหมุนนะครับ ขอแจ้งเกิดเลย อือหือว้าว ว้าวอีกแล้ว อืมเอมาสวย ไปต่อคุณหก คิวมาสวยคุณเจ็ดมีไม้เห็นครับ โอเค ถือว่ามาเรื่อยๆครับเพื่อนๆสวยครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ไม่เท่าไหร่ big win big win แบบกากๆ <coughs> ไม่เท่าไหร่ครับ เออสิบเอ็ดมีไม้เห็นละ ไปต่อคูณสิบสอง ของจริงต้องอย่างนี้ฮะ อีกเจ็ดหมุน จะรอดหรือไม่รอดนะครับเพื่อนๆยังไงขอให้รอดละกันไม่ค่อยอยากอยู่นานสักเท่าไหร่นะเกมประเภทนี้นะครับ กับช่วงเวลาที่ผมเลือกที่ผมบอกไปแล้วนะครับถ้าใครฟังไม่ทันนะครับลอง ลองไปกอฟังใหม่แล้วกัน นะครับ บอกเลยเผื่อปัง เขาเรียกว่าเผื่อปังนะครับอีกสองหมุนสุดท้าย มาอีกนิดนึงสงสัยต้องไปเม็ดสองว่ะ ได้อยู่ได้ไปต่ออยู่ครับ เน่าในเลยเม็ดสุดท้าย เก้ามาโอเคก็ยังดีครับเพื่อนๆบวกมาหน่อย นะครับเป็นสามใบเทาโอ้ สุดนะครับอย่างนี้ผมขอไปต่อละงานนี้นะครับไม่หยุดแค่นี้แน่นอน มาคราวนี้ผมขอหมุนดูทรงก่อนนะอาจจะหมุนไม่สุดนะครับเพื่อนๆเพราะว่าก็เสียวๆนะครับ โอเค สิบแปดมี สิบแปดมีให้เห็น สิบแปดมี เรียบร้อยครับสิบแปดมีให้เห็นโอเค นะครับฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะครับว่าต้องเกิดนะครับเม็ดสุดท้าย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนะครับกับสิบแปดหมุนนะฮะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับลองทายกันหน่อยดินะครับผม ผมขอไม่พูดเยอะนะครับให้มันเล่าแล้วกัน ว่าจี๊ดหรือเปล่าให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับ อีกสิบอีกเก้าหมุนสุดท้าย เพื่อนๆคิดว่ายังไง หรือว่าจะไม่มาเลย อีก อีกกี่หมุนวะเนี่ย คูณแปดไปแล้ว อีกหกหมุน เออมาโอเคค้อนมาพอคุยหน่อยครับเพื่อนๆบึ้มๆกันหน่อยเรียบร้อยครับเจ๋ง จบมาช่วงท้ายครับ โอเคโอเค จบมาง่ายๆได้ใจฮะ ไม่นึกว่า แถวสุดท้ายๆนะแม่งมานะครับ ไม่อยากจะเชื่อ สิบสองคูณสิบสองมาคูณสิบสามจบเม็ดนี้ของจริง เรื่อยๆไหลแบบบางๆครับ จะแตกทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ จบ โอ้โห อ่าแน่นอนเว้ย วันนี้แม่งแน่นอนเว้ย ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะเพื่อนๆ จบสวยครับ จบสวยครับ โอ้โหห้าใบเทานี่มีให้เห็นแน่นอนนะครับเพื่อนๆในสิบแปดหมุนเนี่ยนะครับ อุ้ยขึ้นมาหกใบเทาว่ะ โอ้โหเอามาแค่สองใบเทานะฮะ สุดสุดไม่ไหวนะครับแต่อย่างที่บอกแหละนะครับว่าไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปลุ้นไม่เสี่ยงกันเองยังไงรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะในการรับชมด้วยละกันโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับไปละ